สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามาเบิ่งน้ำสาพี่น้องแดดสองมือจะได้จังลง ริ้วๆไปจังซั่นฮะนี่ มันสิบ่เบิดซะบ่ นี่พี่น้องนะครับ พี่น้องจะเห็นกันสีน้ำตาลขอบๆเนาะแต่ก่อนน่ะมันน้ำมันเจือนั่นล่ะ แดดสองมือแล้วลงวืดๆแม่นบ่นี่เดินนี่ก็เห็นเหรอ แต่กี้ท่วมขึ้นมืดที่พุ่นครับเดินนี่ แดดสองมือนึงไหมแดดแก่ๆสองมือนึงมือนี่ก็ ช่วงเช้าก็แดดจัดๆช่วงบ่ายมากก็เนี่ยลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊ก แต่ว่าน้ำลงวืดๆไหมนี่ไหม ว่าก็ไปแดดอยู่จักเดือนหนึงเบิดแท้ๆเลยเนี่ย <laughs> จะได้อ่านว่าสิมาไปสิไปเร็วมาเร็วมาเร็วไปเร็วจะได้ฮะเนี่ย อ่ะพาพี่น้องย่างเบิ่งจักหน่อย แดดสองมือจะได้จังเป็นไปจังซั่นฮะนี่เนี่ยพี่น้องเหลือเท่านี้ เราเบิ่งเนาะนะครับทำความสะอาดหัวสวนเฮา หญ้าเหยื่อถางลงมาไว้ให้ปลากิน ถ้าพี่น้องย่างเบิ่งจักหน่อย ว่าเด้อมื่นตามลงนี่จบเฮอีกละ แดดสองมือพี่น้องนะครับเกิดฝนทิ่มช่วงไปสักจักอาทิตย์สองอาทิตย์จังซี่ ว่าก็สิบ่เดินนี่ก็สิบ่วิดพุ่นบ่นะครับซ่านบ่อน้ำก็สิบ่วิดพุ่นบ่ เอาเนี่ยบ่ได้ตัวสั่นน้ำในน้ำท่าฟ้าฝนนี่ ว่างไกลบ่ได้ตัวสั่นซุมื้อนี่ คิดว่าสิบ่แห้งก็แห้งคิดว่าสิบ่ท่วมก็ท่วมนี่ ว่างไกลบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยนะครับ หัวสวนเฮาโอ้บักเอือเฮาใบเขียวจนหวน เครือยาวจัดลาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ได้ปุ๋ย <laughs> ได้ปุ๋ยดี นี่เอา หญ้าลงมา ถางหญ้าจากคาง ตะฟังนี่ลงมาไว้ปลาเมี่ยนเอาพี่น้อง เหลือแต่กลางกากซากเลยปลากิน นะครับเลยกลายเป็นอาหารปลาไปเลยนี่ ยังมาแรงตุ้มตั้มตุ้มตั้มยังมองนี่ละมากินอันใบหญ้าเนาะ บ่ถิ่มเอามายัดลงนี่นะให้เป็นอาหารปลา บัดนี้ปลาจะมากินยากแล้วเพราะว่าน้ำลดลงหนีจากเหรอนะครับ น้ำหนีจากเหรอ แต่กี่แช่น้ำอยู่ว่าเถอะ น้องเลาะเบิ่ง แต่ว่าช่วงนี้ก็ ดินยังซุ่มอยู่เนาะ โอ้ แดดสองมือจะได้จัง เห็นขี้ดินแล้ว อ่านว่าสิล่นท่อนี่ก็จ่อยจัดเลยบ่ล่นปีนี้ <laughs> เห็นบ่ทันมาบ่เฮ้ยจังได๋ พี่น้องเห็นบ่เนี่ยนะครับเห็นนั่น กันน้ำบ่หมองน้ำท่วมก็มาหยาแต่ตายเห็น แดดสองมือจะได้ต้องลงวืดๆจังซั่นลงไวขนาด ห่วยนี่นี่นี่วิดแล้วเด้อบ่เนี่ยนี่เห็นบ่เนี่ย แต่กี่ยางเพียงหัวเข่าพุ่นน่ะหมองนี่ อ่าวิดแล้วนี่ แดดสองมือนึง ว้ายสร้างเป็น พี่น้อง โอ้กล้วยเขาออกเครือตัวนี้แต่ไม่ค้ำพี่น้องนะครับ เพราะว่ามัน กลมมาทั้งสาน้ำได้ไม้ค้ำไว้กล้วยเขาก็ได้ ฮะ เอาบรรยากาศไม่พี่ให้น้องเบิ่งน้ำมันยางเลาะสำรวจน้ำในน้ำ เป็นแต่ได้กักน้ำไว้บ่นี่เฮ้ยจังไดถือว่ากลางฝนแล้วได้พี่น้องได้เดือนกรกฎาเนี่ย สิงหากันยาตุลาเนี่ยอีกสามเดือนก็เบิดแล้วฝน เข้ากรกฎาถือว่ากลางเดือนแล้วน้ำได้แค่นี้พี่น้องนะครับ ขันคืนทิมช่วงไปอีกนี่ ลงแน่นอนแต่ ลานินจาสันว่าลานินจานี่น้ำไหล เอลนิโยนี่น้ำหน่อยหรือแรงนะครับมันสิ กลายไปเอลนิโยบ่จักเลยเนี่ยลงไวขนาดเลยน้ำ นะครับ ฮะน่าสิขึ้นสิลงกันเรื่องห้องน้ำเนาะ <laughs> เกี่ยวกับห้องบ่ไม่เกี่ยวละ กันแห้งแล้วก็ คนก็ท้องแห้งขึ้นละ อ่ะยายแก้วเอาน้ำปุ๋ยมาหดแล้วเป็นจังได สีตื่นๆตาขึ้นบ่โอ้โธ่หมากกากซากเลยบัดนี้ พี่น้อง หมาก ดกเลย พริกเนาะพริก ตัวนี้เหี่ยว ส่งสิมับหากบ่มับ เป็ดตะมับ คิดว่าสิมับแต่ก็บ่มับ <laughs> ไม่ใหญ่อีหยังมีแต่มับก็มับเท่านั้น อ่ะอ่านว่าสิเอากล้วยออกขยายก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่พี่น้องนะครับยากหลายแนว แต่ว่าออกส่วนนี้ก็อาจจะติดเพิ่นว่าเข้าพรรษาแล้วอย่าปลูกกล้วยนี่เป็นหยัง เพราะมันจะไปออกในมันจะไปออกเครือช่วงหน้าแล้ง เมื่อออกเครือหน้าแล้งน้ำบ่มีก็ หมากเหี่ยวๆลูกเหี่ยวๆซะตัวบัดนี้เป็นกล้วยเหี่ยวซะตัวบัดนี้ นะครับคือจังฟังทางพุ่น เข้าพรรษายายแก้วได้ หน่อกล้วยมาปลูก ตกเดือนหามาแล้วออกหวี ออกปีออกหวีนะเหี่ยวเหี่ยว กินกล้วยเหี่ยวบ่คักแต่ยายแก้วว่า <laughs> นะครับที่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเข้าพรรษาห้ามปลูกกล้วยก็คงจะ ลักษณะนี้ละมั่งนี่เนาะ อันนี้ย่างกินนั่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับสวนเฮา อะไรรอด อะไรเหลือรอดให้เรากินมั่ง อันที่แน่ๆก็ละมุดเฮาเนี่ยแหละเนี่ยว่าหมาก พูด อืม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  บดเจ็บใจน้ำน้ำสาเนี่ยเว้ยลงวืดวืด <laughs> นี่แหละน้ำสาลงอันนี้แหละก็สิลงน้ำเนี่ยหญ้าเนี่ย คู่แขวงัวบ่เนี่ย ห้องอู้อูกอยู่พุ่น อ่ะกำลังขึ้นเนาะ ตัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกำลังทยอยขึ้น ส่วนมาฟังท่านนี่สวน นู่นเนาะค่ะ แล้วปีนี้สิ สางกอเพิ่นดีๆอยู่พี่น้องนะครับ เฮ็ดกอดีๆอยู่รู้สึกว่าจะหลายแล้ว รู้สึกว่าจะหลายแล้วหนาทึบแล้ว ละมุด อันนี้เป็นหวานชักมดลูกของยายแก้วด้วยนี่นะหาฝนออก ต้นออกนั่นหนาแรงเป็นลงหัวมิดอิมซิมคือจังบ่มีหยังนี่ หน้าฝนมันงาม ส่วนนี้ก็ ตะไคร้หอม อ่ะปลูกไว้แต่เฮ็ดยาไล่แมงเนาะกันยุง ไล่แมงกับจัดเพี้ย ในสวนผักเฮา ส่วนนี้ก็ มักลิ้มไม้เตี้ย รถแมคโครเอามือกวดลงงอกขึ้นมาใหม่ หน่อไม้ อ่ะบ่ท่านมีรายการหน่อไม้ก็ได้งอกอยู่หันละ ให้ขึ้นล่ำทา กูละมีรายการแกงมาแล้วยังสิมาเอา ถ้าบ่มีรายการแกงก็เป็นล่ำทาหน่อไม้ก็ได้ มีแต่น้อยใหญ่พี่น้อง เอาคลิปนี้ที่นี่ก่อนฝนส่งสีแห้งขึ้นมาหนามาหนาฝนส่งสีแห้งไปหนาจะบุนี่นะครับเอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ